อันนี้บ้านเฮาเอิ้นว่าด่างจ้า
รังผึ้งแล้ว
รังผึ้ง
ตัวอ่อน โอ้ปิ้งยังอร่อยเด้
อ่า สำหรับส่ำนี้กำลังเหมาะกับย่างเนาะ
ใช่
ย่างอร่อยจ้าพี่น้อง
โรยเกลือใส่กระเทียมถูกเป๊ะๆโอ้หอม
นิดนึง จ้า
ไปครับเลาะโคกเลาะป่าครับหาเห็ดหาผึ้งหามิมไป มานี่ครับเห็นผึ้งหลวงครับ อืม โอ้ รังตอมแล้ว อ่ะ ขึ้นไปดูด้วยกันเลยครับเดี๋ยวเตรียมครบก่อนนะครับจุดแล้วลมควนดูพร้อมกันเลย
รังนี้เพื่อนๆเห็นอาจจะมองว่ามันน้อย
พรานนพ
คือเอาไว้แท้รังอ่อนๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นมาโดนแล้วจ้ารังนี้เกือบเดือนแล้วกะว่าปล่อยให้มันใหญ่นั่นล่ะจ้าแต่ว่ามันก็บ่ใหญ่มันส่ำนี้รังที่เพิ่นเห็นไว้อีกสองรังใหญ่ๆเขาเจ้าก็มาเอาไปแล้วจ้าผู้ใดเห็นผู้ใดก็ได้มันเป็นเรื่องธรรมชาติจ้าพี่น้อง
พรานนพ เพิ่นก็กะ ส่วน
อ่ะ ตั้งกล้องได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน อ๋อ ดูกันให้รอบ มีหนังมีอะไรบ้าง
พี่น้องเคยกินรังผึ้งแบบย่างบ่จ้าพรานนพเพิ่นสิโรยเกลือหน่อยหนึ่งจ้าหลังจากนั้นเพิ่นก็สิใส่กระเทียมทุบแล้วก็ห่อใบตองย่างจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บก็จะมีกลิ่นแบบหอมๆจ้าพี่น้องบอกบ่ถูกสรุปง่ายๆก็คือว่าแซ่บนั่นล่ะจ้าส่วนน้ำผึ้งฤดูนี้ฝนลงแล้วน้ำผึ้งสิบ่เหนียวจ้าบ่ข้นผึ้งสิมีลักษณะสีใสๆแล้วก็เหลวๆจักหน่อยจ้านี่น้ำผึ้งก็บ่ค่อยหลายจ้าพี่น้องมื้อนี้รังก็สิพอย่างพอดีจ้าอาหารแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักมักแนวใดก็หาแนวนั้นกินล่ะเนาะจ้าเนาะพี่น้องส่วนผู้ใดที่ต้องการน้ำผึ้งเดือนห้าจากพรานนพก็ยังยังอยู่เด้อจ้าสามารถสั่งเข้ามาได้จ้า
แต่ ส่วน น้ำ ช่วง อา ส่วน เพื่อนสาม พรานนพ
เพิ่นบ่ได้คิดค่าส่งเด้อจ้าเพิ่นจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศจ้าพี่น้องมีเพื่อนๆหลายคนทักเข้ามาถามเนาะจ้าว่าน้ำผึ้งแท้มันเป็นจั่งใดดูออกบ่พรานนพตีผึ้งเองแท้ๆถ้ากรอกใส่ขวดมาให้เดาให้ดูก็ดูบ่ออกคือกันจ้าจากจะตีเองกับมือแบบนี้ล่ะจ้าถึงสิบอกได้
ก็ นอก
อยากหน่อยหนึ่งต้นนี้ ไปครับลงครับ
ไปต่อรังที่สองจ้าพรานนพเจอไว้แล้วป่านี่เป็นโคกจ้าให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ
แล้ว พรานนพ
มาผู้เดียวหลายเที่ยแล้วจ้าป่านี่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สูงจ้าพี่น้องประมาณนี้รถเข้ามาได้
อ่า
ก็จอดรถไว้จ้าจอดรถแล้วก็เดินต่อเดินป่าไปอีกนิดนึงจ้าพี่น้อง โคกนี่สิวังเวงหน่อยหนึ่งจ้า
ไปครับเจออีกแล้วครับผึ้งหลวงอีกแล้วครับ โอ้ เห็นไหมครับ เอาไป เตรียมครบขึ้นไปดูพร้อมกันเลยครับลุย เอาครับตั้งกล้องได้ที่แล้ว
รังนี้ก็รังบ่ใหญ่คือกันจ้า
ในขณะที่พรานนพขึ้นเอาผึ้งอยู่ เราก็รออยู่ข้างล่างจ้า
แต่อยากจะบอกว่าบรรยากาศสุดวังเวงเลยจ้าพี่น้อง
โคกนี้เราพึ่งเคยมาเป็นครั้งแรกจ้า ก็บ่รู้ว่าอยู่บ้านอิหยัง
แต่ที่เราบอกไปว่ามันวังเวงก็คือว่าอยู่ในโคกมันมีอ่าซากปูนปรักหักพังจ้าพี่น้องจะเป็นกุฏิพระจ้าแล้วก็จะมีห้องน้ำร้างๆนำจ้าพี่น้องส่วนตัวเราก็รู้สึกเสียวๆหลอนๆอยู่จ้าพรานนพเพิ่นบอกว่าถ้าเข้าป่าแล้วถ้าเห็นอิหยังแปลกๆหรือว่าได้ยินเสียงอิหยังที่ผิดปกติก็ซ่างห้ามทักท้วงจ้าแล้วก็ให้คิดในใจ
เหมือน แต่ หรือเว้าค่อยค่อยว่าทางไผทางมันเด้อ ลูกหลานมาหาขออาหารขอน้ำผึ้งไปกิน บ่ได้มารบกวนผู้ใดประมาณนี้น่ะจ้า หลังจากนั้นถ้าสติเราบ่มั่นคง พรานนพก็บอกว่าให้คิดถึงคุณพระคุณเจ้าจ้าเป็นวิธีเรียกสติของอ่าของเราเวลาตื่นเต้นจ้าพี่น้องพรานนพบ่ได้เอิ้นว่าคาถาจ้า
มัน อันนี้
แต่มันเป็นวิธีการเรียกสติให้เรามีสติจ้าพี่น้องมื้อนี้เราก็เจอประสบการณ์หลอนอยู่จ้าพี่น้อง
มา
ก่อนตีผึ้งเพิ่นก็สิย่างเข้าป่าไปหาหักไม้มาเฮ็ดคบจ้าพี่น้องก็ต้องเป็นไม้สาบเสือแห้งเพิ่นก็ย่างไปผู้เดียว
ไม้
เพิ่นก็ให้เรานั่งคอยอยู่กับต้นที่มีผึ้งนั่นล่ะจ้าอยู่ดีดีง่าไม้หักเก๊ะลงมาจ้าพี่น้อง
นั่ง
หลอนบักขนาดคักจ้า นั่งท่าพรานนพก็ได้ก็บ่แม่นง่าน้อยน้อยจักมาหักอิหยังตอนนี้
ไม้
ทางนี้ก็น่าไม่ค่อยร้ายกันครับ
เนาะจ้า
จ้ะ หน้าฝนประมาณนี้
ผึ้ง
ให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะ
ป่า
ป่า พี่น้องเห็นว่าวบ่
ว่าเขาขาดมาติดอยู่
ว่าวอยู่ในป่า
ถอดที่อ้อ
พรานนพเพิ่นเป็นคนจิตเที่ยงจ้า เพิ่นเป็นคนบ่รู้จักย้าน
เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปย่างป่าไสผู้เดียวมันก็บ่เป็นตาย้านจ้า
ลงจากต้นไม้แล้วเดินกำลังเดินออกไปจ้า
ข้อปฏิบัติในการเดินป่าของพรานนพเพิ่นให้สงบปากสงบคำจ้าน้อมถ่อมตนคิดแต่ในสิ่งดีดีจ้านพบอกว่าสิ่งที่เราย้านมันก็มาจากความคิดเราเองทั้งนั้นคิดแล้วก็หลอน
บรรยากาศประมาณนี้จ้ะ อ่อนเป็นป่าไม้ใหญ่ พราน ประมาณนี้
กันยุงได้ดีครับ
เจ้าของเอง
อ่า พรานนพบ่ทันดับครบเพราะว่ายุงมันหลายจ้าพี่น้อง
ยุงบ่กัดจ้า ใช้ได้ผล
อันนี้ต้นไม้ใหญ่ใหญ่จ้า
ต้องระมัดระวังนำจ้า ถ้าขี้ไฟตกก็ต้องฟ้าวดับ พรานนพเพิ่นเป็นคนย่างเร็วจ้า เราก็แล่นนำก้นหอบแหก เพิ่นถึงบอกว่าบ่ค่อยอยากเอาเรามานำจ้า
แหก ความรก
มาคนเดียวสบายใจกว่าว่าซั้น
จ้า ปกติ อ่า พรานนพก็จะมาผู้เดียวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่บ้าน อ่า อยากมาเก็บเห็ดนำจ้าพี่น้องก็เลยขอตามมา
สูตรที่สามสวยโตเลย
<laughs> ก็เลยมาเป็นมือกล้องให้พรานนพจ้า
พี่น้องเห็นบ่จ้า อันนี้น่าจะเป็นกุฏิจ้า เราเดาว่าตรงนี้จะเป็นวัดป่าจ้าพี่แต่น่าจะร้างไปแล้วพรานนพเพิ่นเข้ามาหลายรอบแล้วจ้า
ค่ะ น้อง โคกนี่ ประมาณนี้จ้าพี่น้อง
เพิ่นก็ย่างชิวชิวนั่นล่ะเนาะ ทุกครั้งก่อนออกจากป่าต้องดับคบ
ดับคบให้สนิท ว่าเราหากินนำป่าเราก็ต้องดูแลป่าให้ดีจ้าพี่น้อง เอาน้ำมาดับ น้ำกินจ้าพี่น้อง แต่ว่าเราจะกลับแล้วก็เอามาดับได้ เพื่อความมั่นใจจ้า หากินนำป่าก็ต้องอนุรักษ์ป่าไว้เนาะจ้าพี่น้อง ประมาณนี้ ไปจ้าพี่น้อง